พลังงานทางเลือกจากขยะไม่ใช่แค่ฝัน แต่เป็นเรื่องจริงที่แก้ปัญหาโลกได้หลายอย่างเลยครับ ลองนึกภาพกองขยะมหึมาที่ส่งกลิ่นเหม็น แล้วเราสามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นไฟฟ้าส่องสว่างบ้านเรือน หรือเป็นพลังงานความร้อนในโรงงานได้จริง ๆ ปัญหาในงานจริงที่เราเจอกันทุกวันก็คือ ขยะที่เพิ่มขึ้นทุกปี จนบ่อขยะแทบจะไม่มีที่ทิ้ง แถมยังก่อมลพิษทั้งทางน้ำทางอากาศ และปล่อยก๊าซมีเทนที่เป็นอันตรายต่อชั้นบรรยากาศอีกด้วย สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน พลังงานจากขยะเข้ามาช่วยตรงนี้ครับ แทนที่จะทิ้งขยะให้เน่าเสีย เรานำขยะเหล่านั้นมาผ่านกระบวนการทางเทคโนโลยี เช่น การเผาผลิตไฟฟ้า การหมักก๊าซชีวภาพ หรือการแปรสภาพเป็นเชื้อเพลิงทำให้เราลดปริมาณขยะลงได้อย่างมหาศาล ที่สำคัญคือได้พลังงานสะอาดกลับคืนมาใช้ มันใช้งานได้จริง และเป็นที่ยอมรับในหลายประเทศทั่วโลกมานานแล้วครับ โรงงานเปลี่ยนขยะเป็นพลังงานถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมมลพิษอย่างเข้มงวด มั่นใจได้ว่ากระบวนการสะอาดและปลอดภัยกว่าการทิ้งขยะแบบเดิมๆเยอะ นี่คือแนวทางที่ตอบโจทย์หลักการ อี เอส จี ได้อย่างชัดเจน ทั้งช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม environmental ด้วยการลดขยะและผลิตพลังงานสะอาด ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของสังคม โซเชียลให้ดีขึ้น และยังสะท้อนถึงธรรมาภิบาล governance ในการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนด้วยครับ คุณคิดว่าพลังงานจากขยะจะช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในบ้านเราได้มากแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันครับ TJ Green Energy มาชวนพูดคุยกันครับ